นี่ครับ ตอนนี้เรามี ซุปเปอร์สตาร์หรือเปล่า ในเมืองไทยนะ พี่เต๋าสมชายเข็มกลัด นี่พี่เต๋ามาด้วยนะ ขับ BM มาเลยนะ เท่มาก นี่ตามพี่เต๋าตามติดชีวิตพี่เต๋านะ นี่
ระวังตกร่องนะพี่เต๋า
นี่
แต้มาเหรอ โอ้โหสนิทมาก จอดตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เลยพี่
แล้วรถไอ้ตรงรถไอ้อ้ำอยู่ไหน
โหถ่ายวิดีโออยู่นะพี่
อยู่ไหนไม่รู้แล้ว
นี่พี่เต๋า
ถอยเลยพี่ถอยยาวเลยพี่
ไปจอดรถข้างนายกได้ไหม
เขามาตอน
เอาเลยนะ
ต้องบอกว่าขอบคุณ
นี่
สวัสดีครับ
เจอพี่เต๋า
มากเลยพี่
ส้ม
นี่เพื่อนผม
พี่เต๋า
ถามส้มว่าต้องเติมครึ่งหนึ่งหรือจะต้องเติมทั้งหมด
มาร์คเลย
ครึ่งเดียวก็ตายแล้วพี่
คุณเต๋ากับคุณส้ม เจอกัน
ยินดีครับ
ขอบคุณพี่ที่มา
ยินดีครับ จริงๆแล้วเนี่ยอยากมาตั้งหลายครั้งแล้วฮะเฮ้ยให้น้องน้องไปไกลตี
ตรงนี้ไว้ให้พี่เลย
ขอบคุณมาก
แบบ
เมื่อกี้เจอท่านนายกแล้วบอกว่าพี่ไปจอดตรงนั้นคนเดียวไม่เหงาอะทำไมเต๋าไม่มาจอดกับพี่ ส้ม thank you พรุ่งนี้กี่โมง
เมื่อกี้ พี่เต๋า
6 โมงพี่
ตรงไหนครับ
ตื่นนะ
ตรงไหน
เอางี้ไม่ต้องนอนก็ได้พี่เอาเริ่มแต่พัทยาเหนือครับ ริมหาด
พอจะมีที่เหลือ
อมรี
ที่ไหมเฮ้ยไอ้นี่แม่งเมื่อกี้แม่งเครียดเลย ตอนเข้ามาแม่งทำหน้าเครียดเลยกูบอกมึงไม่ต้องเครียด
อันนี้หัวหน้า
หัวหน้ามึงมาเลย เฮ้ยมึงดูหน้า
เจอคุณปื้มเลยฮะเจอคุณปื้ม
มึงดูหน้าไว้มึงดูหน้าไว้ ไอ้นี่แม่งหน้าเครียดกูบอกไม่ต้องเครียด
พี่เต๋ามาเอารถอะไร
จากหน้าเครียดปุ๊บแม่งทำหน้าเงี่ยนใส่ผมเลย
ฮะเงียนเลยเหรอ
พี่เต๋าเอาออกช่องไม่ได้พี่
ออกกล้องไม่ได้
ตาม
เอาที่ตื่นนะพรุ่งนี้เช้านะ
กี่โมงตรงไหนอะฮะ
พี่มีพี่ไม่ได้นะอมรีต้องไปพี่
อมรีเป็นต้นไป
ริมหาดเลยจอดได้ทั้งสองฝั่งเลยยาวเลย
ทั้งสองฝั่งอย่างนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเรา
มาอย่างนี้เลย
เราไปถึงอ้าวต้องเปิดประทุนดิ
ผมขอยืนขึ้นแห่รถพี่ได้ป่ะ
ได้เลยครับ
คูเรานา
นี่คุณยังไง
พี่รู้ยังว่าแห่รถผมสไตล์ผมเป็นยังไงอ่ะ
คืออะไรก็ได้
พี่เคยดูคลิปยัง
คืออย่างนี้อะไรก็ได้ อย่าทำให้ผมโกรธ แล้วเวลาผมแดกกาแฟ
ทำใจดีๆนะคุณส้มนะ
คือคุณจะทำอะไรคุณจะแห่เฮียอะไรก็ได้ แต่คุณอย่าทำให้ผมโกรธ
เดี๋ยวได้
เวลาผมกินกาแฟเนี่ย เอามึงแห่กูก็แห่ส้ม
โอเคขอโทษพี่
ทำไมตามพี่หน่อยทำไมมารถโอ๊ยรถมาจอดที่นี่
ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันกี่โมงนะครับ
พี่น้องฝากถามว่าทำไมน้องมาจอดที่นี่เอางี้วันนี้พี่มาทำไมดีกว่า
อ๋อ
พี่มาทำไมดีกว่าวันนี้
วันนี้มาอุ้ยเออเฮียยังคิดไม่ออกกูมาทำไมวะเนี่ย ให้กูมาทำไมวะเพราะอะไรวะมาขัดสีรถฮะ คือผมมาขัดสีรถฮะ
ยี่ห้ออะไรครับยี่ห้ออะไรครับ
ออโต้ออโต้อะไรนะ
เรียกมาดีๆนะ
ขอบคุณมากจริงๆอันนี้คุณในงานเป็นการขอบคุณมากๆครับ
เช่นกันครับ
สนุกมากแล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้เด็กๆ สนุกกับการได้เล่นเซิร์ฟสเก็ตมาก มาครับ ใช่ครับโอเคได้ส้มเดี๋ยวพรุ่ง
อ่า
อยู่ยาวนะพี่อย่าเพิ่งรีบกลับนะ
นี้เจอกัน ได้เลยครับ ได้ยินชื่อมานานแล้วครับ
พรุ่งนี้ขอแห่หน่อย
ถ้าแห่แล้วเฮี้ย
เคยยินชื่อมันด้วยเหรอ
ถ้าแห่แล้วเฮี้ยนี่ผมเอาเลยนะ
ยี่โดน
ลูกพี่ลูกน้องกับเปานะ
พี่ทางนั้นพี่เอาผมก่อนเลยไอ้เฮียแน่นอนบอกเลย
โอ๊ยอย่างนั้นมึงไปแห่คันอื่นเลย
จะเอาตลอดเวลาเลย
เฮียแน่นอน
ส้มมึงไปแห่คันอื่นเลย
ลูกพี่ลูกน้องกับเปานะ
อะไรนะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเปา
เป่า
เปาเหรอ
พี่เปาก็มาดิพี่เจอพี่เปายัง
พรุ่งนี้พี่เต๋าต่อยพี่ส้มให้ดูหน่อยได้ไหม
ไม่ไปเรียกเปามา
จะต่อยผมเลย
ไปแห่รถเฮียเปา
พี่เต๋า ครับต่อยพี่ส้มให้ดูทีได้ไหมพี่
ใครบอกวะมีแฟนเพจบอกเหรอไม่ต้องไงนะ
ส้มพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
โอเคพี่
คืนนี้ไม่นอนยันหว่าง
ยันหว่าง
เธอนะเดี๋ยวฉันนอนก่อน
พี่เต๋ามากับรถ E30 นะวันนี้เป็น
30แกสวยมากเลยโคตรเท่เลย
เปิดประทุนปะ
หายากนะหยุดก่อน
30 ส้ม
กูจะหวดให้ฟ้ามเลยเฮีย
โหดเหลือเกินโหดเหลือเกิน
กูละพี่เต๋าควบคันนี้ดีกว่า ให้พี่เต๋าควบสอยดาว
อะไรนะ
โดยที่วันนี้รถพี่เต๋าก็เมื่อกี้ก็บอกไงว่าเคลือบกับออโต้กิมไปประจำ
ไปดูรถไปดูรถไปดูรถ
เพราะว่า
<laughs> เขาบอกชอบรถพี่ไปคืออะไรวะพี่
แต่กูไง
ตอนนี้เราอยู่ที่
I love you พัทยาซิตี้
พัทยาซิตี้
Kai Coffee on Vacation พัทยาซิตี้
วันนี้คนเยอะมากเลยนะวันนี้คนเยอะมากเลยนะ
เยอะเฮียเฮีย
เยอะแบบล้นอะ300คันนี่เกิน
คือนี่ ใกล้เวลาเลิกงานวันเสาร์มี2 วันนะวันเสาร์นี่ใกล้เวลาเลิกงานแล้วคนยังเข้ายังยืนอยู่ลืมล่ำเลย
อ่า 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 แล้วโกนหนวดทำไมล่ะ
กูอยากเป็นคนดีมั่ง
<laughs> โกนหนวดแล้วหน้าแม่งเร็วกว่าคนเดียว
ใช่หรอ
ไปบูธสปอนเซอร์ก่อน
บูธต่อไป
คุณนี่คุณไม่ทำงานเลยทำงานทำการเลยคุณส้ม
บูธต่อไป
เออ ยังครับมีขายเชื่ออยู่มีขายอยู่ครับ
โอเคสวัสดีครับเจอแต่ในกล้องมาตลอด
อ่า
ครับผม
ครับลูกสวัสดีครับ
นี่ เฮ้ยโหมีแวะถ่ายรูปด้วยว่ะเฮ้ย
เฮ้ยทำไมเงาขนาดนี้วะเนี่ย
เอาถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ส้ม
ฮะ
แนะนำหน่อยว่าเขาคือใครอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นักแข่งรถไง
เนี่ย
นักแข่งรถเห็นมานานมากแล้ว
ครับผม
อายุ
ใครอ่ะชื่ออะไร
พี่อายุไหนนะพี่
27ครับ
พี่อ๋อขอโทษครับน้อง
บูมเป็นน้องเป็นน้องเป็นน้อง
ขอโทษครับน้อง
ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
จำชื่อไม่ได้เขาดูเป็นนักแข่งรถ
บูมครับกันนาทีโกสิริครับ
บูม อ๋อ
แข่งมานานมากฝีมือดีมาก
ครับผม
โอ้แล้วมาอยู่อะไรบูธนี้พี่
ก็พอดีบูมเปิดร้านล้างรถที่พัทยาด้วยครับ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของออโตทีมด้วย
อ๋อครับ ออโตจิม
ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อ B Wash ครับ B Wash Car Care อยู่ตรงซอยสยามพาณิชย์ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เสร็จงานแล้วขอไปล้างหน่อยนะครับ
ยินดีเลยครับพี่ยินดีเลยครับ
พี่เต๋ามาอีกแล้วพี่เต๋ามาอีกแล้ว
พี่เต๋าขโมยซีแล้วอ่ะ
ขโมยฟรีเลยวันนี้รถ
โอ้
สวัสดีครับ
โอ้โห
อ้าว
ขอโทษ
แล้ววันนี้รถพี่เต๋ามาทำอะไรบ้าง
ไปทางนู้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม
เดี๋ยว
ไม่ใช่ผมถ่ายอยู่พี่แล้วรถพี่เต๋าถ่ายทำอะไรบ้าง
วันนี้นะคะรถพี่เต๋านะคะ ก็ได้มาใช้ผลิตภัณฑ์
พี่เต๋าไหนเขารู้ยัง
พี่เต๋าสมชาย
ถ่ายดูว่าพี่เต๋าไหน
นี่พี่เต๋าเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเหรออ๋อโอเค
พี่เต๋าได้มาทำอะไรนะ
แล้วก็วันนี้รถพี่เต๋าของเรานะคะ ก็ตอนแรกมานี่ไม่ใช่สภาพนี้นะคะ เงาเงานี่แมงวันบินตกมาปุ๊บหัวทิ่มตายเลย
โอ้โห
ไม่ใช่สภาพนี้
นะคะมันเงา
พี่เต๋าไม่ดูแล
รถหรือพี่เต๋าคะ
มาก
รถเลยพี่เต๋าไม่ดูแลรถ
นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้พี่เต๋าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ดูแลรถเท่าไหร่ดูแล
อ่า
เดี๋ยวขอโทษนี่น้องเป็นเมียพี่หรือน้องเป็นอะไรวะ
แต่เมียนะคะ นะคะ แล้วก็พอมาที่นี่นะคะออโต้กรีมของเราค่ะ ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลรถพี่เต๋าให้เงาวับขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้างค่ะ
เออ เอาทำอะไรบ้างพี่
ครับผมวันนี้ก็มาเคลือบเรซินเหมือนเดิม
ใช้อะไรบ้าง แล้วเฮ้ยไอเรซินที่เราเอาไปมั่วมั่วมั่วไง
เดี๋ยว
เลซิ่งคืออะไรวะ
นี่รถกูเป็นของมึงเมื่อไหร่
<laughs>
มึงโฆษณา เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยรถกูเป็นของสำนักมึงเมื่อไหร่เนี่ยตังค์ก็ไม่ได้ ส้มเกียร์ดิ
พี่
เราดูแลเรา
ส้มได้ตังค์แล้วส้มก็ไม่ได้ตังค์
เทปเนี้ ย ไม่ต้องมีผมก็ได้ ออกไปอยู่ข้างนอกเฟรมก็ได้
ไหนก็ไม่มีผมอยู่แล้ว
โอ้โห
โอ้ยแค่นี้นะ
สั่นเลย
โอเค
เลิกกันพี่พอแล้ว
เออเขาขอแจ้
เลิกเลิกเลิก
เอาต่อซุปเปอร์เรซินคือ
ตามสบายตามสบายตามสบาย
ไม่จบอ่ะ
กระป๋องแดง
ใช่ครับเราก็ใช้ตัวเนี้ยครับเคลือบสีให้
อ่า
นะครับผมแล้วก็เคลือบยางให้
รถกูเป็นรถอู่มึงแล้วใช่ไหม
ครับผมก็ดูแลพื้นผิวให้ผิวมันเงา
อ่า
ลื่น เหมือนใหม่กลับมาฟื้นฟูผิวได้เหมือนเดิมครับผม
อ่า พี่ส้มลองพิงดิพี่ส้มลองพิงรถดิเรื่องขนาดไหน
ลื่นมากเลยครับ
ไอ้เหี้ย
ลื่นมากเลย
อย่างเมินอ่ะแล้วยังไงต่อพี่
ครับผมก็แล้วก็ภายในอ่ะเราดูแลแบบเป็นตัวครีมบำรุงเบาะหนัง
แค่นี้แหละ
อ๋อโหแต่มันมืดแล้วนะครับตอนนี้
ใช่ครับ
มันมืดไปหมดแล้วมองไม่เห็น
ก็อาจจะมืดไปหมดแล้วใช่ครับผมอาจจะมองไม่เห็น
ใช่ อ๋อเป็นผลิตภัณฑ์อันไหนพี่อันไหน
ของครีม
อ๋ออันไหนที่ทำเคลือบเบาะหนัง อันนี้คือทำไมพี่มันคือเคลือบหรือว่ามันคือ
มันเป็นตัวเคลือบแล้วก็บำรุงครับผม
ตัวไหนครับพี่
เป็นชุด
อ๋อเป็นชุดนี้
นี้ไปเลยใช่
นี่ออโต้กริมนะครับออโต้จิมออโต้กิมหรือออโต้จิ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครีม
มกริมนะฮะ
ครับผม
นี่ก็ที่เราไปถ่ายล่าสุดนะครับเราเอาอันนี้ไปใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ โหแต่ว่ามันใกล้เกินไปนะ <laughs> เพราะว่าหลบก่อนดีกว่า <laughs> โอเค
ได้ครับผม
ต้องขอบคุณออโต้
ต้องครีม
กริมมากๆนะครับ
ครับผม
เฮ้ยถ่ายรูปอยู่ได้ขอบคุณเขาก่อนดี
ขอบคุณออโต้กิมครับ
ครับผมยินดีครับผม
นี่ครับเป็นสปอนเซอร์
ออโต้กิมน่ารักมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ได้ครับ
นี่ไม่ดูนี่ดูนี่
ออโต้ร้านออโต้ครีมด้านนี้
น่ารักและใหญ่มากเลยครับ
นี่นี่นี่ดูผลิตภัณฑ์ดูผลิตภัณฑ์ก่อน
ดูผลิตภัณฑ์หน่อย
ดูผลิตภัณฑ์
มันเป็นไปตามบท พี่ไม่อยากดูอะไรหรอก
โอ้แม่ตาเนี่ย
ก็มองสูงนิดนึง
ตาเนี่ยแบบปิ้งลงมาเลยอ่ะ
ตามบท จะด่ากูอยู่แล้วอ่ะ
โอเคขอบคุณออโต้กิมนะพี่ส้มนะสำหรับ
ขอบคุณออโต้กิมครับที่มาแจม
ที่มาแจมในวันนี้กับเรา
ได้ครับผมเดี๋ยวจะมีแนะนำรูมเขาเปิดร้าน car care
อ๋อ
ใช่อยู่ที่พัทยาเนี่ยแหละครับผม
อ๋อ ครับ
อาจจะให้ไปแวะ
โอเค
เยี่ยมชมแล้วก็ใช้บริการได้
ได้ยังไงก็ฝากด้วย
ค่ะฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับออโต้ครีมค่ะ วันนี้มาจัดบูธกันอยู่ที่พัทยานะคะ ใครที่เข้ามาแล้ว ใครที่ยังดูคลิปนี้อยู่นะคะก็ยังมีส่วนลดนะคะ
ไม่มอง
ทางนี้ค่ะพี่คะ <laughs> ก็ยังมีส่วนลดให้นะคะ 50% ค่ะ แล้วก็ฝากกับ V-Wash ด้วยนะคะ อยู่ทางเข้าสยามคันทรีคลับนะคะ ก็ล้าง5ครั้งอบโอโซนฟรี1ครั้งค่ะ
โอ้โหขายเก่งว่ะ แม่ขายเก่งงี้วะ
ออกมาคืออะไร
พี่ลองทำรถเลอะๆค่ะ แล้วพี่ลองไปล้างดูนะคะ5ครั้งอบโอโซน
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ฟรีหนึ่งครั้ง
จบเลย
เลอะ
พรุ่งนี้เลอะเลยเดี๋ยวเข้าไป
จบเลยเลอะอะไร
มันอาจจะเลอะอะไรเหนียวๆใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่
<laughs> ไปเลยโอเคงั้นขอบคุณเราต้องกินมาก
ได้ โอเค ขอบคุณครับครับผม
โอเคสวัสดีครับบ๊ายบายครับไปแล้ว